ช่วยได้แล้ว 9 ชีวิตลูกเรือประมงหลังถูกเรือเดินสมุทรชนอับปางกลางทะเล เรือประมงขนาดใหญ่ถูกเรือเดินสมุทรชนอับปางกลางทะเล เจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติการค้นหาล่าสุดช่วยเหลือทั้งหมด 9 ชีวิตได้แล้วอยู่ระหว่างพากลับเข้าฝั่ง เมื่อช่วงเช้าวันที่ 9 มีนาคม 68 มีรายงานว่าสนชนครศรีธรรมราช สรชลภาค 2 เร่งประสานงานติดตามการให้ความช่วยเหลือเรือประมงลอบปลาขนาดใหญ่ชื่อว่าวอซับชานนท์สืบเนื่องจากเมื่อเวลาประมาณ 2 นาฬิกาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าของเรือว่าลูกเรือได้แจ้งผ่านระบบโทรศัพท์ดาวเทียมว่าได้ประสบอุบัติเหตุเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ชนจนใกล้อับปางและต่อมาไม่สามารถติดต่อได้น่าเชื่อว่าเรืออับปางแล้วโดยมีพิกัดจุดเกิดเหตุ ในบริเวณอ่าวไทยนอกชายฝั่งสงขลานครศรีธรรมราชไปประมาณ 70-80 ไมล์พิกัดที่ละติจูด 87.000 เหนือลองจิจูด 111.500 ตะวันออก สำหรับเรือวาซับชานนท์ได้รายงานการออกทำการประมงเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมามีคนบนเรือรวม 9 คนมีนายวีรวัฒน์เท้าเมยอายุ 59 ปีเป็นไต่เรือนายธนวัฒน์เท้าเมยอายุ 29 ปีลูกชายเป็นช่างเครื่องเรือนายวัชรพงษ์แก้วคำอายุ 23 ปีเป็นลูกเรือ ส่วนอีก 6 คนเป็นชาวกัมพูชา 3 คนและชาวเมียนมา 3 คนทั้งหมดได้ผ่านการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ ได้บันทึกภาพก่อนออกเดินทางจากจังหวัดปัตตานี ต่อมาพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูลผู้บัญชาการทัพเรือภาค 2 ได้สั่งการให้อากาศยานและเรือหลวง จากฐานทัพเรือภาคที่ 2 ออกปฏิบัติการค้นหาแล้ว โดยล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกามีรายงานจากสนชลว่า เฮลิคอปเตอร์ของฐานทัพเรือภาค 2 สามารถให้การช่วยเหลือทั้ง 9 ชีวิตจากกลางทะเลได้แล้วอยู่ระหว่างนำกลับเข้าฝั่งยังฐานทัพเรือภาคที่ 2 จังหวัดสงขลา โดยคาดว่าเฮลิคอปเตอร์จะถึงฐานทัพเรือสงขลาในเวลาประมาณ 11 นาฬิกาของวันนี้